วันนี้มีวาสนาได้เล่นซองไหมนอ บังแตก สวยทุกเม็ด
Was like a loaded gun. You shot me down like everyone. 'Cause everyone's replaceable and you're just so incapable of getting past indie. Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the
สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ WarZ Serv Baby นะครับทุกคนก็ เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องของโปรโมชั่นรายละเอียดต่างๆนะครับก็เริ่มจากโปรโมชั่นก่อนเลยเนาะนี่เติมเงิน 1,000 บาทนะครับผมแล้วเป็นเซต50นะครับ40 เซตเซต90นะครับเป็นสไนเนาะ16 เซตลูกซองนะครับผม8กระบอกตัวละคร150นะครับผมตัวนี้ วิ่งไว55นะครับถึก8รีเลือด8นะครับผมส่วนเติมเงินราคา300 บาทขึ้นไปนะครับผมและเป็นตัวละครเช่าฟรี3วันนะครับย้ำว่า3วันนะวิ่ง54ถึก8นะครับผมรีเลือด7นะครับซ่อนเซตคือ ใครที่แบบว่าอยากเล่นตัวละคร เช่าอย่างนี้ก็เช่าได้นะ เช่าวันละ25 บาทนะครับผมก็นี่เลยตามนี้เติมเงิน150ก็ชื่อไทยนะครับผม300 บาทก็ชื่อสีนะครับคนก็มีเป็นประมาณนี้ส่วนกิจกรรมอื่นๆเช่นแชร์กงแชร์กลุ่มนะครับก็มีเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้ตามพี่เนมานะครับผมไม่ใช่แชร์กลุ่มผมพูดผิด นี่เลยนี่เลยเฮ้ยมันก็แชร์กลุ่มก็ได้เหมือนกันนี่แหละตามนี้ก็ได้เหมือนกันก็แล้วแต่พวกท่านเลย จะแชร์หรือตามพี่เนมาก็แล้วแต่ตามผมก็ได้เหมือนกันนะ อย่าลืมดิมาขออนุญาตรันก่อนเลยดีกว่านะครับผมปะเริ่มเลย มากับตัวละครนี้เซตนี้ด้วยชิวๆฮอกไกโดครับผมเปิดแอร์เลย กันร้อนกันร้อนมา ขอจัดนะเว้ยเนี่ยลูกซองสองอันเนี่ยกูอย่างชอบเลย ถึงปืนอย่างลั่นด้วย มาครับมาครับใครที่อยากเล่นก็ลิงก์โหลดลิงก์กลุ่มใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับทุกคนเราจะ200 sub ไปด้วยกันนะครับ โหแต่แบบตอนนี้คือแม่งลั่นไปหน่อยวะขออนุญาตปิดไมค์นะ ตอนไหนก็ดังดัง เล่นเซตไอ้นี่พอ50พอ เซตพร้อมยิงแม่งไม่นัวว่ะ แต่มันได้แค่ DX หรือไม่ก็นั่นแหละ มีกระเป๋าไหมอ๋อไม่มี F10 ไม่มีโอเค แต่เซตมันดูแบบว่าติงต้องไปหน่อยวะ อันนี้นี่ขออนุญาตคอมเมนต์นะ เซตมันบั๊กอะ หัวตัวนะครับหัว88ตัว87นะปืน damage 290ยิงช้ายิงช้า แต่บางคนเราก็ลั่นอยู่ดีอ่ะปึ๊บ โห ยิงตัวแบบ แรงจัดอันนี้เป็นเซตนั่นแหละเซตตามมานะครับหรือไม่ก็แชร์เนาะ อุ้ยมีบังด้วยว่ะ มีบังด้วย มันหิวเซต50ว่ะ เอาเรื่อง วันนี้ขออนุญาตมาผ่านของแอดมินชิคาโก้นะครับผมแอดมินโอ๊ตนะขออนุญาตเลยนะ ขออนุญาตแบบผ่านของนิดนึงเฮ้ยคน on เยอะนะเกือบ20นะครับผม นี่ M1 M1 แวบ แต่เซตบังแม่งไม่นี่นะ มันไม่นี่วะไม่บัก โอเคไป ตัวละครล้วนซ่อนเซตเหรอ เซต50แม่งยิงแรงนะครับเชี่ยกูต้องเก็บก่อนเนี่ย แม่งยิงแรงจริง โหย50ระเบิดว่ะ ต้องเก็บอ่ะมันยิงแรงว่ะแต่มันเก็บดูดช้าไปนิดนึงนะ ขออนุญาตคอมเมนต์นะครับผม โห จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ มันดักหน้าโซนเชียบ แต่มันเก็บของช้าไปนิดนึงแต่เราก็ต้องเก็บ50นะเพราะแม่ง damage แรงจริงอันนี้350ใช่ปะเนี้ย280เฮ้ย290โห โอ้โห50นี่ก็ล่วงได้นะ ล่วงมาถึงแบบว่ายิงเราล่วงได้นะ แต่ยิงไม่ค่อยคมไม่เป็นไรเว้ยเห็นจุกพอ คนออนเยอะอยู่ไป คนอื่นแม่งดูดอย่างไวอ่ะไอ้เหี้ยมันมีอะไรวะมันมีของดูดเหรอ คนนี้มันเล่นเซตตกกูไปไหนแล้ววะ อุ้ย แม็กเดียแม่งยิงมันดีว่ะ20 นัดอ่ะ อุ้ย โอ้โห กูยิงมันไม่โดนไอ้เหี้ยมันมี2ตัวไอ้สัสเอาใหม่เอาใหม่ขออนุญาตแก้ขออนุญาตแก้ โอ้โห ถ้าจังหวะเมื่อกี้ซ้ำโดนหัวนี่รู้เรื่องหนุ่มเบื้องเลยนะเนี่ย ชิวๆของแล้วแบบว่าสบายๆเปิดหัวโปรมาแล้วก็จัดเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นก็เรียกว่าไก่ตื่นสนามไง แต่จริงๆสะบัด ปึ้งปึ้งปึ้งก็ได้เลยนะ ปึ๊บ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  ทุกนัด โหยทุกนัดอะ อุ้ยแม่งคม อุ้ยยาแม่งกูดาวอย่างนานอะ5 วิอะ เก็บเซต50ขายชิวบอกเลยโดดก่อนแล้วกัน ขออนุญาตโดดก่อน ต้องมีปาร์ตี้ต้องมีปาร์ตี้ วันนี้มีวาสนาได้เล่นซองไหมนอ บังแตก เอ้ยผมยิงแตกอ่ะเฮ้ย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 อะไรเนี่ยพี่
เนี่ยไอ้เหี้ยหา stream ต่อเวลานั้นเนี่ยดูทรงอ่ะ ไอ้ขยะเนี่ย
จบแล้วพี่ ใครได้ปืนอ่ะผมขอคืนได้ไหม
ไอ้ท็อปไม่รับตี้อะท็อป ไอ้ท็อปไม่รับตี้อะท็อป หาหนึ่งหนึ่งพ่อมึงไอ้เหี้ยอ้วน ไอ้เหี้ย แล้วรับตี้พี่เด็ก โอ้ดูท็อปไม่รับตี้แม่งยิงเลย stream นี้ก็ยิง
โห อุ้ย อีจียิงอย่างแรง เอ้ยโลตั้งไม่ติด หัวสองหัวสองโคตรลั่นโคตรลั่นโคตรลั่น แม่งหาผมละ ต้องซองแล้วเนี่ย เฮียตี้ผมมาดิเฮียผมโดนสองตัวไม่ไหวว่ะ โอเคกูได้ละ กูเก็บก่อนกูเก็บก่อนกูเก็บก่อน โอเคโอเคผมได้คืนละ เกินไปพี่ซองเลยเหรอ เจ็บก็เฮี้ยละเจ็บก็เฮี้ยละระยะแม่ง5 วิละ วิ่งกับทางตรงทางตรงดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอล โห อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ย แม่งอีจิยิงโคตรแรงเลย สวยทุกเม็ด แต่มันดูดของช้าหน่อยนะ แอดมินอยู่ในเซิร์ฟไหมแอดมินดูดช้าชิบหาย โอ้โห ผมยิงแตกแล้วของเก็บไม่ได้เลย ปึ๊บ อุ้ย พี่ท็อปขอของหน่อยครับพี่ท็อป พี่ท็อป อุ้ย แม่งประกบหลังประกบหลังซิกแซกซิกแซก อ๊บ อ๊บอ๊บ มาดิพี่ โอ้โหเนี่ยมันดูดสา ลีนะลีนะ โอ้โห มันต้องโดนซองมันต้องโดนซองเอ้ย หัวสองเอ้ย โดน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  เฮ้ยกระโดดไม่ขึ้น หัวมุด มีซองมีซองมีซอง โหแม่งเดือดจัดเฮีย โหซองไม่รัวนะซองไม่รัวนะ มันยิงปึ้งปึ้งอ่ะต้องแบบสะบัดสะบัด กูยิงไม่โดนเอ้ย หัวสองไม่แตก งงไหมเดี๋ยวก่อนนะคืออะไร คืออะไร โอ้ย อุ้ย หืม เจ็บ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 จี๊ด ต้องหัวสองว่ะ สองนี้ก็โอเคนะ สองยิงไม่ต่อเนื่องอ่ะ ปึ๊บ ซองมาซองมา นี่แหละนี่แหละ มันตามมันตามมันตาม เฮ้ย โห โอ้โห เอาอะไรไงเอาอะไรไง โหไม่มันไม่ได้ว่ะฝีมือไม่ได้ต้องไปวันบายวันนะถ้าจะหวดอย่างเงี้ยแม่งเหมือนโดนแบบอปาจเฮอย่างเดียวอะ ดูดิ ระยะแม่ง5 วิละ ตั้งลงไม่ได้ โห เลข5ครับพี่ เลข5ครับ โอเคพี่ผมรับตีละ ว่าไงพี่ ฮะ เฮียรอเก็บเลยเนี่ย โหหัวนัดเดียวนะ โห เข้าหัว เฮ้ยติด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  อุ้ย โอ้แม่งสะบัดล่วงเลย นี่ผมแนะนำนะลูกซอง กับสไนนะตอนเนี้ยถ้าใครดูอยู่หรือว่าจะมาเล่นอ่ะ ผมแนะนำนะสไนแม่งยิงมันกว่า จริงอันนี้จากใจเลยสไนไล่สนุกกว่านะ อันนี้พูดเลยอันนี้พูดเลย ถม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 เฮียถมเฮีย ไล่เลยไล่เลย ยิงหัวแล้วอะ อุ้ยแม่งตอดโคตรมันไม่ตอดนี่มันยิงกะเอาตายเลยเนี่ย โอ้โหลูกซองอยู่นั่นนี่ ตั้งหลักตั้งหลัก ตีเราโคตรเยอะ มีอีกตัวหนึ่งซองระวังนะ อุ้ยเฮีย โห โอ้แอดมินชิคาโก้เอ้ยอย่าโดอย่าโดมันดูช้าเฮ้ยจิ้มชื่อไว้ก่อนเลยไอคนนี้สองคนมึง อย่าโดนะเว้ยจิ้มชื่อไปละ มาเลยมาเลยมาเลยพี่เอามาเลยพี่ของผมยิ่งมีน้อยๆอยู่ด้วย โหยกู มันอยู่ในโซนแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหไม่ทันแล้ว โหอะไรอย่างงี้ก็ได้เสียวได้เสียวยังไงผมก็เล่นสไนดีกว่า เพื่อมันเก็บหัวตัวไปมันหลุดช้า มันต้องไวกว่านี้เว้ย ซองมันกากเฮียเลยเฮีย ชุดแม่งบังมา เฮ้ยมันโอ้โหแม่งกูเก็บไม่ทันเลย โอ้โหโดน MK ยิงโอ้โห คนแม่งออนเยอะไปว่ะเล่นซองด้วยดีกว่าว่ะ ขออีกสักเซตหนึ่งเว้ย จะดูดจะโดดิสก็อะไรก็ไม่ได้เฮ้ย หมุดหมัดว่ะ แม่งกูจะโดละกูจะไม่ยิงละยิงก็ยิงไม่โดนเฮีย อะไรไป
จริงครับพี่ชาย จริงครับพี่ชาย
มันยิงช้านะซองอ่ะมันยิงตึงๆเนี่ย คือนี้มันยิงช้าจริง โหเลยเซ็ตแชร์โคตรเยอะ มาดีมาดีใครก็ได้เนี่ย ซองหน้าสดหน่อย พี่เป็น1-1ไหมพี่1-1ไม่รู้1-1เซิร์ฟไหนก็ได้ลงไปขอให้เจอคนพอ นี่เลย0-2ไป นี่แหละพี่ชาย ซิกแซกแซกซิกดุกดิกปุกปีกอ่ะ ฟับ แต่มันยิงช้านะ มาเว้ยมาเว้ย เสียงดวงสักเซตหนึ่ง พร้อมแล้วพี่เอ้ยยิงไปตั้งเยอะแม่งยศหัวไก่ไอ้ซ่า อุ้ย อุ้ย แม่งวิ่งใส่วิ่งชน ต้องหาเหลี่ยมมุมดีๆ ติดเล่นตายเนี่ย โห โอ้โหกูยิงไม่โดนไอ้เหี้ยจังหวะเบิ้ลหัวมัน ไม่ไหววะ ใจร้อนอีกแล้ว แม่งปืนมันต้อง ขออนุญาตคอมเมนต์หน่อยนะคอมเมนต์นะเมม <laughs> มันต้องรัวกว่านี้หน่อยแล้วก็น่าจะดูดไวขึ้นอีกนิดนึงน่าจะดีนะ แต่เนี้ยคือ ก็ดีละก็ถือว่าโอเคเลยแหละ ยาแม่งปั๊มแบบ5 วิอ่ะ ก็ตามนั้นแต่แบบอยากจะให้แบบยาสักประมาณสัก 3.5 อาจจะ4อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ส่วนตัวผมอยากให้แบบว่ามันปั๊มจะบอกไงดีประมาณสัก3 วิ เพราะว่าลูกซองมันแรงสไนมันก็แรงใช่ปะล่ะ ถ้า5 วินี่คือแบบโอ้โหก็นั่นแหละ สูตรใครสูตรมันครับผมแนวใครแนวมันก็ตามนั้นนะครับทุกคนใครที่อยากเล่นก็ลิงก์โหลดลิงก์กลุ่มใต้ล่างคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคลิปนี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ไปละสวัสดีทุกคนนะครับ